ท้ายฤดูที่สวยงามค่ะทุกคน โอ้ยแต่ก็ยังเจอนะดู โอ้โห มาดูนะจะรอดไหม อ่ะทุกคนค่ะยังกินได้อยู่ค่ะ ยังกินได้อยู่ โอ้หมานนะคะ อ่ะนี่ดอกที่สองนะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้จะได้กี่ดอก 3ใบไม้กลบจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะทุกคน 4นะคะตรงนี้ได้4ดอก อ้าวยังกินได้อยู่นะคะ เป็นท้ายฤดูจริงๆนะเนี่ยลองมาเดินหาดูอีกรอบนึงค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน อ้าว ทุกคนค่ะ แค่มาแบบ ไม่คาดหวังนะเนี่ยแต่ก็ได้นะ2ดอก3ดอก อ่ะมาดู ประมาณนี้เลยนะถ้ามันท้ายฤดูเนี่ย แล้วเมย์ก็เห็นอีกนะคะทุกคนเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมหญ้ากบอยู่นี่ เห็นไหมคะ มันยังกินได้อยู่นะคะทุกคนเพียงแต่ว่า มันท้ายฤดูมันก็เลยอาจจะมองดูยากนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเด็ดให้ดูดอกฉ่ำๆนะ เนี่ยค่ะโห ดอกใหญ่เลยนะคะทุกคนไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงรถนะเพราะว่าเมย์ อยู่ริมถนนนะคะตรงนี้ก็ได้ประมาณ5ดอกค่ะทุกคนดอกใหญ่อยู่นะ เจออีกก็เก็บอีกค่ะทุกคน เห็ดมันปูเห็นใบไม้ไหมเนี่ย คือแบบ ถ้าไม่เขี่ยๆนี่ จะไม่เห็นเลยนะคะนี่ สวยมาก ดอกตะมุตะมิน่ารักนะคะทุกคน วันนี้ก็แบบว่า มาลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ได้อยู่นะคะทุกคนดอกสวยมากเลยนะ มาลุ้น2ดอกนี้ค่ะว่าจะรอดไหม มาดูนะว่าจะรอดไหมเอ่ย ความสามารถพิเศษนะเนี่ย ยังได้อยู่นะคะยังใช้ได้อยู่ทุกคน ดอกไม่เล็กนะ นี่2ดอกค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ เห็ดมันปูนะเนี่ย เดี๋ยวแต่งตัดขาออกนะคะดอกยังกินได้อยู่นะ อย่ามองข้ามนะคะป่าใบไม้ร่วงเยอะๆอย่างนี้เนาะ มาเดินออกกำลังกายค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่ไม่ได้มาเดินจริงจังนะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ ดอกที่หนึ่ง มาลุ้นกัน สองได้เลยเห็นไหม สามทุกคนค่ะเดินเล่นๆนะเนี่ย สามแล้ว นี่ซุ่มอยู่นี่ดอกหนึ่งนี่ ดอกเล็กดอกน้อยเก็บให้หมด ผัดอร่อยค่ะทุกคน สรุปดอกนี้ใช้ไม่ได้นะคะ สามดอกนี้ใช้ได้นะคะทุกคน เอ้า ก็ดีกว่าไม่ได้เลยค่ะทุกคนไปล้างทำความสะอาด ผัดกินอร่อย นี่ค่ะ สวยนะเนี่ย เห็นหรือยังเนี่ยเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมคะ นู่นด้วยเหลืองๆเห็นไหมนะน่าน่ะ เอาสิทุกคนว่ามันต้องใช้ความสามารถขนาดไหนในการมอง คือเวลาถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เวลามาหาเห็ดนะคะ สเต็ปเมย์นะ เมย์จะไม่เดินเร็วนะคะทุกคน เมย์จะเดินดูช้าๆนะคะ แล้วก็เดินวนไปวนมา อุ้ยสองดอกสวย เดินวนไปวนมาไม่เดินเร็วนะคะ เพราะว่า เมย์รู้ว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แล้วก็ใบไม้มันก็กบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเดินเร็วอ่ะ เราจะมองไม่เห็นค่ะทุกคน แต่ถ้าเดินช้าๆนี่ได้สี่ดอกอะเดินช้าๆค่อยๆมองไปไม่ต้องรีบ เพราะชีวิตไม่ได้รีบอะไรนะคะ ก็จะเห็นนะ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะ โอ้โหอันนี้ดอกใหญ่มากนี่ โอ้ยทุกคนคะดอกใหญ่มากๆเลยนี่ เห็ดมันปูนะเนี่ย โอ้ยดอกใหญ่จังเลยอะ เนี่ยโอ้ทุกคนคะสวยมากดูสองดอกนี้ เห็นไหมคะโอ้สวยจริงๆเลยสรุปตรงเนี้ย ได้6ดอกนะคะ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่พ้นสายตานะคะ มาดูนะ เนาะ ดอกยังสวยอยู่เลยนะคะ ดอกกองนะ เก็บกองนะคะ นี่ สองดอก เห็นไหมคะ ใบไม้เนี่ยกลบอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ ข้อเสียของคอนตาแลนก็คือเวลานางเป็นสีเหลือง มันก็แบบจะสะดุดตานิดนึงนะคะ ถ้ามันอยู่แบบ ที่ที่ไม่ค่อยมีใบไม้ร่วง มันก็จะสะดุดตานะคะ นี่เห็นไหม มีไหมนะ มีอีกดอกนึงค่ะ เห็นไหมนี่ นี่ ตรงนี้ได้4ดอกครึ่ง <laughs> มีดอกเล็กดอกหนึ่งนะคะทุกคน อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนดู สีสันสวยงามเนาะ จะซีดๆหน่อยนะคะ ดอกนี้นะ เพราะว่าท้ายฤดูนะคะ เหมือนฉ่ำน้ำค่ะทุกคน แต่ว่ากินได้นะคะ ไปทำความสะอาด อะไรแล้วตัดขาแล้วก็อร่อยนะคะ กินได้นะ สวยมากเลยค่ะดอกนี้ ทุกคนดู ยังส้มเหลืออยู่นะ ดอกที่หนึ่ง นี่ค่ะ ดอกที่สอง อุ้ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ ดอกที่สามนี่ค่ะทุกคน ดอกที่สี่กำลังตามมาค่ะทุกคนคะ <laughs> สี่ มีตะมุตะมิห้าดอกแล้วนะคะทุกคนนี่ ห้าดอกแล้วไม่เห็นอีกค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งเห็นไหม ยังไม่อยากจะเชื่อนะคะ แต่ก็ต้องเชื่อ ทุกคนสรุปตรงนี้ได้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสวยด้วยอ่ะ โอ้โชคดีจังเลยอ่ะ หลบอยู่ในหญ้าดอกนึงค่ะทุกคนเห็นไหม สีเหลืองอร่ามเลยนะคะเนี่ย อยู่ในหญ้านะคะ ก็ ค่อยๆเอาน้องออกมานะ โอ้ยังจะหลบอีกเนาะดู สวยมากเลยค่ะทุกคน ท้ายฤดูจริงๆนะคะ เนี่ยเมย์มาเดินอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้สวยสะใจอ่ะ เมย์ชอบอ่ะสวยๆแบบเนี้ย เห็นกันหรือยังคะ มีเห็นแล้วนะ ซุ่มอยู่ค่ะทุกคน เอาขึ้นมา นี่ แล้วก็ เจอน่าจะอีกสองดอกนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นกันหรือยังโอ้ยใบไม้กลบ เห็นไหมคะเนี่ย เดินดูเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ได้รีบเดินนะคะ เดินเลาะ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 อยู่ริมถนนเนี่ยแหละค่ะ ป่าริมถนนค่ะทุกคน ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะทุกคนค่ะ นี่ ตรงนี้นะ3 ดอกนะคะ ไปล้างไปทำความสะอาดก็น่ากินนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเมย์นะคะ เหมือนเดิมนะวันนี้ พามาเก็บเห็ดเห็นหรือยัง เห็ดมันปูนะคะทุกคน เสียงดังหน่อยนะ อยู่ริมถนนค่ะ อ้าว มาดูกันค่ะว่าน้องจะสวยไหมอู้ดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ2 ดอกค่ะ อุ้ย มาวัดดวงอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้หรือเปล่านะ เดินเข้ามาก็ได้เลยนะคะ เห็นไหม เป็นป่าริมถนนนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปไกลนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถนะคะ เปิดคลิปมาก็ไม่ได้เห็นหน้าเมย์เลยเห็นเห็ดก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะ ถือว่าหมานนะคะ เข้ามาถึงก็เจอเลย เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดอกจะช่ำๆหน่อยนะ แต่ก็ยังได้อยู่นะคะ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ เห็นไหมคะ จะซีดๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะรอดไหม มันท้ายฤดูจริงๆแล้วทุกคนเจอให้เก็บนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อ้าวรอดนะคะทุกคน สรุป2 ดอกนี้รอดนะคะ เห็นกันหรือยังคะทุกคน สีเหลืองเลย แต่ว่าเมย์จะให้ดูนะว่า เห็นไหมคะว่าเป็นป่าริมถนนค่ะทุกคน เมย์ไม่ได้ไปไหนไกลนะ ถนนนะคะ เนี่ยคือถนนนะเนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวคอยดูตอนรถวิ่งมานะคะ มันเป็นถนนเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย เมย์ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ทุกคนอยู่ริมถนนเนี่ยแหละ เลาะเลาะเลาะเดินนะคะ อู้ดอกสีสวยมากเลยค่ะ อู้สวยงามค่ะดอกนี้ ทุกคนค่ะดูช่อนี้ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวจะเอาขึ้นมานะ เสียงดังหน่อยนะอยู่ริมถนน อุ้ยดอกที่หนึ่งออกมาแล้วค่ะ โอ้ยกิ่งไม้ ดอกที่สอง ทางเดินเข้าเนี่ย นี่ ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่สองดอกอู้ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูอีกดอกหนึ่ง อยากจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะว่า ดอกใหญ่มาก เห็ดมันปูนะคะทุกคน ทางเข้านะเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ